สวัสดีสมาชิกครับ มีรถครอบครัวนำมาฝากสมาชิกที่กำลังหาใช้งาน 1 คันนะครับ จัดโปรโมชั่นงามๆ ใครไม่ซื้อถือว่าพลาดแน่นอนนะครับสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่ง Toyota Innova 2.0 Auto ตัว G ปี 2012 รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงดูแลศูนย์สภาพดีมากๆ สีสันสวยงามขับได้ทั่วไทย เครื่อง 2.0 ออโต้เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำรถสภาพพร้อมใช้เปิดราคาสุดคุ้มเลยครับ โปรโมชั่นงามๆ 199,000 บาท เปิดราคานี้เลยครับ ไม่ต้องต่อให้เสียเวลากัน ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยใครเข้าใจผมบอกเลยว่าสุดคุ้มและก็ถูกมากๆ เรียกว่าถูกสุดๆ แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ 2.0 ออโต้คันนี้รถบ้านแท้มือเดียวไม่ใช่อดีตแท็กซี่ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบาย แอร์ 3 แถวเย็นทั่วถึง ใครสนใจอยากได้ใช้งาน ผ่อน 4,000 กลางๆ ผ่อนได้ 6 ปีเครดิตดีออกรถ0บาท มีบริการจัดส่งทั่วไทย คันนี้ 199,000 บาท เปิดราคานี้เลยครับ รับรองว่าคุ้มมากๆ จัดโปรโมชั่นงามๆสำหรับ คนที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ จัดไปเลยครับ ราคาสภาพแจ่มๆ หาใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอน รุ่นนี้ทนทานกว้างขวางนั่งสบาย รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการจัดส่งทั่วไทย รับประกันการโอนโอนได้สบายใจใช้งานได้เลยครับ ทนใช้ง่าย ดูแลสบายอะไหล่เยอะสุดๆ กว้างนั่งสบาย แอร์3แถวเย็นทั่วถึง ใครสนใจอยากได้ใช้งานมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับอยู่มีนบุรีกรุงเทพบริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทย น้องๆหนูๆนั่งด้านหลังได้เลยครับ คุณพ่อคุณแม่ หารถใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางไปได้ทั้งครอบครัว รุ่นนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ไมล์แท้ประมาณ 190,000 กิโลเมตร เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ใครที่ถูกใจและที่สำคัญใครเข้าใจผมกล้าการันตีเลยว่าคันนี้คุ้มสุดๆ รถสวยๆ สภาพดีๆ ราคานี้บอกเลยว่าหาไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับสภาพแบบนี้นะครับ ขนาดเป็นแท็กซี่ที่ปลดป้ายนะเขาขายกันแสนกลางๆนะครับ คันนี้รถบ้านแท้เลยนะครับ ปี 2012 จดปี 13 เครื่อง 2.0 ออโต้เบนซินล้วน ไม่เคยชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบ ไม่เคยติดแก๊ส สภาพพร้อมมากๆ ใครถูกใจเข้าใจสนใจหารถครอบครัว รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ดูแลง่ายขนาดยางเนี่ยเป็นยางขอบ 16 เลยนะครับ เมื่อเทียบกับรถครอบครัว ราคาสภาพดูแลง่ายๆ แบบนี้เปลี่ยนยางทิ้งก็สบายใจ ชมได้เลยครับ สวยสภาพเกรด A เช็คศูนย์ดูแลดีสภาพงามมากๆ ใครหาใช้งานมาดูได้เลยครับ รับรองว่าสวยครบจบหาใช้งานสภาพนี้ราคานี้ เหมาะสำหรับสมาชิกที่สนใจเข้าใจอยากได้รถครอบครัวใช้งาน มาดูเลยครับ อยู่มีนบุรีกรุงเทพบริการจัดส่งทั่วไทยขอบคุณครับ